สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ power supply G-View ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีครับพี่น้อง OverclockZoneTV ทุกๆคนครับ อยู่กับพวกเราเช่นเคยให้กับการแกะกล่อง New Hardware Unboxing เจ้าแรก ในประเทศไทย หรือเปล่านะฮะวันนี้ครับอยู่การแกะกล่องการ์ดจอฮะแต่เป็นการ์ดจอตัวเล็กเล็กพริกขี้หนู น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบทำ HTPC นะครับหรือว่า Home Entertainment PC ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การ์ดก่อนหน้านี้นะฮะที่ผ่านๆเข้ามาเนี่ยมันจะมีทั้งการ์ดที่เป็นตัวแรงแต่ว่าไซส์เล็ก หรือไม่ก็เป็นการ์ดตัวเล็กๆไซส์เล็กเหมือนกัน ตัวนี้ครับเขาบอกว่าเป็น low profile design นะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับกับตัวนี้ ASUS R5 230 Silent 1 Gig Silent นะครับคือเงียบเงียบจริงๆ ไม่มีเสียงรบกวน 0 เดซิเบลเพราะว่ามันไม่มีพัดลมนะครับแต่ในเรื่องของความร้อนคงจะหายห่วงเพราะว่า R5 230เนี่ยจริงๆแล้วก็ ในเรื่องของการผลิตความร้อนเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะฮะตัวการ์ดเอาไว้ก่อนครับ เล็กๆ ง่ายๆ สบายๆสิ่งที่ให้มาก็ ไม่ได้เยอะมากมายอะไรครับ ง่ายๆ สบายๆ เหมือนกัน มีอย่างแรกและอย่างเดียวคือนี่ฮะแผ่น DVD Software Driver 1 แผ่นพร้อมกับชุดสมุดคู่มืออีก 1 เล่มครับ ทีนี้ครับตัวการ์ด เดี๋ยวดูกันไปแบบม้วนเดียวจบเลย ไม่ต้องเห็นหน้าผมนะครับ ดูที่การ์ดกันไปรอบเดียวครับ นี่ครับคือหน้าตาของตัวการ์ด R5 230 นะฮะ เอาง่ายๆเลยนะครับ PCB เห็นชัดเจนว่าเป็นสีแดง นะครับ ไม่ได้เป็นสีดำไม่ได้เป็นสีน้ำตาลอะไรนะฮะ เป็นสีแดงเลย Heat Sink ง่ายๆครับ เป็นอลูมิเนียมสีเทา ครับ มีการเล่นลาย เหมือนทิศทางของลมเป็นแบบเหมือนคลื่นพายุนะครับ ไม่มีพัดลมนะครับ เป็น sink ตันๆ แบบนี้มีโลโก้ ASUS อยู่ตรงกลาง ง่ายๆฮะความร้อนไม่เยอะอยู่แล้วจาก R5 230 ตัวนี้ อุปกรณ์บนการ์ดก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายอะไรนะครับ ความยาวของตัวการ์ดผมพูดนิดนึงฮะ 16.8 เซนติเมตร ความสูงของมันครับ 6.7 เซนติเมตร นะฮะ มองผ่าน heat sink ลงไปเราจะเห็นว่าตรงนี้มีเม็ดแรมอยู่ 2 เม็ดนะครับ ทางด้านหน้า ด้านหลังของตัวการ์ด นะครับ ชัดเจนฮะ PCB สีแดงมีโลโก้ ASUS แล้วก็เห็นเม็ดแรมอีก 2 เม็ด นะครับ ด้านข้างของตัวการ์ด ชัดเจนนะครับว่าบางๆ low profile design ส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นการ์ดที่ใช้พื้นที่ในการติดตั้งทั้งหมดเพียงแค่ 1 สล็อตเท่านั้น ด้านหลังฮะ พอร์ตสำหรับการเชื่อมต่อหรือว่า output ไปยังมอนิเตอร์ต่างๆครับ ขวาสุดเลยตรงนี้เป็น DVI-D แบบดิจิตอลนะครับ เป็น DVI only นะครับ ไม่สามารถแปลงเป็น HDMI ได้ ตรงนี้ครับ HDMI 1.4 สุดท้ายครับ VGA D-sub 15 pin ก็มีมาให้เหมือนกัน นี่ครับ คือ R5 230 R5 R5 นะครับ Low Profile Design คืออะไรฮะ เป็นการ์ดเตี้ย การ์ดบาง การ์ดเล็กๆ กินพื้นที่น้อยๆ ครับ ขอนิดเดียวเลยฮะ จริงๆ ผมว่า bundle นะฮะสำหรับคำว่า low profile เนี่ยน่าจะมีนะฮะ น่าจะมีมาให้สำหรับ bracket ด้านหลังที่เป็น low profile จริงๆ มันจะสั้นแค่นี้เองนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เคสเล็กๆ สั้นๆ บางๆ เนี่ย เดี๋ยวนี้หายาก นอกจากพวกเซิร์ฟเวอร์เคสอะไรพวกนั้นนะครับ แต่ว่า HTPC เคสเดี๋ยวนี้ก็ประมาณนี้แหละ ไซส์หนาๆ นะครับ มาพูดถึงเรื่องของสเปคกันคร่าวๆนิดนึงครับ สล็อต PCI นะครับ หรือ interface ของมันเนี่ย เป็นแบบ PCI Express 2.1 นะฮะ ยังไม่ใช่ 3 นะครับ นะอันนี้คือ PCI Express ในเรื่องของ Engine Clock ครับ 625 MHz นะฮะ Memory Clock นะครับ 1,200 MHz เป็นแรมแบบ GDDR3 ขนาด1 กิก นี่คือสเปคของมันครับสำหรับ R5 230 วันนี้ครับขอบคุณ ASUS Tech ครับ ที่ส่งการ์ดตัวนี้มาให้ทำการแกะกล่องพรีวิวกันคร่าวๆให้ได้ดูกันนะครับ น่าจะเหมาะกับคนที่เล่นพวก Home Entertainment PC วางเครื่องเล็กๆ บางๆ ไว้ที่บ้าน ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดต่อออก DVI นะครับ Resolution ได้สูงสุด 2560 x 1600 นะครับนะฮะก็รองรับ HDCP นะฮะลองกันดูนะครับ ในเรื่องของการรีวิว ติดตามที่หน้าเว็บเหมือนเดิมครับ ในส่วนการรีวิว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ลากันไปก่อนพบกันเทปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ